สวัสดีครับผมมาพบกับพี่อึ่งครับวันนี้นะฮะเอาค่ายของ บี เอ็ม ครับมาให้ดูกันบ้างครับเป็น บี เอ็ม สามสามศูนย์ อี ตัว Luxury นะฮะปี สองพันสิบเจ็ด เลยจด สองพันสิบเจ็ด เลยครับมือเดียวออกห้างป้ายแดงเลยเป็นรถเชื้อเพลิงเบนซินไฟฟ้าหรือเราเรียกกันว่า Plug-in Hybrid นั่นเองครับผม warranty นะฮะหรือว่า BSI นะฮะจะหมดวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน สิบ ปีนี้เลยนะครับผมใครที่หารถนะฮะใช้อยู่ต้องคันนี้เลยราคาเบาจัดเลยครับวันนี้นะฮะได้ขับซีรีส์สามราคาหนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผมไปเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในเดียวตามมาครับ เอาละครับตอนนี้ผมเข้ามานั่งในซีรีส์สามครับภายในของมันเนี่ยนะครับผมจะออกเป็นสีน้ำตาลตัดดำพร้อมกับลายไม้ค่อนข้างสวยเลยภายในสวยครับคันนี้นะครับผมกริบๆเลยตอนนี้กิโลไมล์เนี่ยนะครับมาอยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบแปด กิโลคันนี้ผมเอาไปเข้า BSI อยู่ที่ บี เอ็ม จรัญสิบสาม มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้ก็คือนะฮะใช้ยาวๆได้เลยนะครับผมเอ้านะครับ มาดู option กันเลยเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้า memory เบาะอยู่ฝั่งด้านของเบาะคนขับนะครับสอง mem ด้วยกันพวงมาลัยก็จะมีตัว multifunction นะครับผมคันนี้ก็จอตรงกลางเนี่ยก็คือเป็นจอแบบแนวตั้งเรียบร้อยแล้วต้องเล่นกับตัว iDrive นี่เลยเดี๋ยวผมจะเปิดนะฮะประวัตินะฮะการ service การเข้าศูนย์นะฮะครั้งล่าสุดเป็นยังไงอะไรแบบไหนนะครับผมเริ่มแรกเลยที่เข้าศูนย์นะครับก็ปีหนึ่งแปดเดือนสองเข้าไปเปลี่ยนถ่ายของเหลวเนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลปี สองพันสิบแปด เดือนแปดครับ สองหมื่นสามพัน โลปี สิบเก้า เดือนสอง สามหมื่นห้าพัน โลปี สิบเก้า เดือนเก้าครับ สี่หมื่นหกพัน นะครับผมปี สองพันยี่สิบ เดือนห้าครับ ห้าหมื่นแปดพัน โลปี สองพันยี่สิบ เดือนเจ็ดครับ หกหมื่น กิโลนะครับผมปี สองพันยี่สิบ เดือนเจ็ดนะครับผมนี่ หกหมื่นสองพัน นะครับผมแล้วก็ปี สองพันยี่สิบสอง เดือนสอง เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ครับแล้วก็ปี สองพันยี่สิบสอง เดือนเจ็ดนะฮะ แปดหมื่นสองพัน โลแล้วก็ปี สองพันยี่สิบสอง ครับเดือนสิบสอง แปดหมื่นแปดพัน โลนะครับผมนี่ครับประวัติการเข้าศูนย์นะฮะชัดเจนเลยคือแต่ละปีที่ผมไล่ไปเนี่ยลูกค้าเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ยังไม่ครบหมื่นโลเลยไปเปลี่ยนถ่ายของเหลวแล้วนะคันเนี้ย นะฮะยังไม่ครบ หนึ่งหมื่น โลเลยไปเปลี่ยนถ่ายของเหลวละโอ้ถือว่านะฮะเครื่องเนี่ยจะสมบูรณ์มากๆเลยมาดูที่ระบบแอร์นะฮะเป็นอุณหภูมิแยกซ้ายและขวานะครับผมแรงลมใช้ด้วยกันนะครับผมตัวนี้ก็จะมีโหมดการขับเนี่ยมาให้นะฮะสามโหมดเป็นโหมด sport comfort แล้วก็เป็นโหมดแบบประหยัดน้ำมันก็คือโหมด eco มีระบบการล้อฟรี park sensor นะครับผมแล้วก็จะมีโหมด e-drive นี่ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนมาเป็นโหมดใช้พลังงานที่เราเสียบไฟบ้านได้เนี่ยนะก็ กดนี่เลยครับโหมด e-drive ไว้เลยนะตัวนี้ก็จะวิ่งได้อยู่ประมาณสามสิบกิโลนะโดยประมาณนี้นะครับผมอ่ะรายละเอียดอย่างอื่นเนี่ยผมพาไปดูนะฮะรอบๆคันเลยตามมาครับเอาละครับตอนนี้เดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังนะฮะด้านท้ายของรถก็สีสันเต็มนะฮะไม่มีริ้วริ้วรอยนะครับผมด้านท้ายก็เขียนว่า สามสามศูนย์ อี อยู่ละนะฮะไฟท้ายไม่แตกไม่ร้าวนะครับผมเดี๋ยวเปิดด้านท้ายดูนิดนึงครับ ด้านท้ายนะครับผมก็เป็นฝาท้ายธรรมดาครับนะฮะด้านท้ายลึกใส่ของได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับผมอ่ะนะครับมาดูด้านข้างครับผมเลยครับ ด้านข้างนะฮะประตูด้านหน้าสองสองด้านนะครับผมสามารถเป็นแบบกุญแจ keyless ใช้มือนะฮะเลื่อนล็อกนี่ได้เลยส่วนตรงนี้จะเป็นตัวชาร์จนะฮะไฟบ้านนี่เลยครับใช้เชื้อเพลิงตัวชาร์จไฟบ้านหรือว่าแบตเตอรี่ตัวนี้ได้ไม่เกินสามสิบกิโลเหมาะมากๆครับกับคนที่ใช้ในเมืองนะครับผมนี่ใช้ ความประหยัดนะครับผมแล้วก็ลดมลพิษด้วยนะครับผมอ่ะมาดูด้านหน้าครับนี่เลยครับด้านหน้าตอนนี้ผมเปิดขึ้นมาแล้วหัวนุ่งหัวน็อตไม่แกะไม่ถอดนะฮะการันตีคันนี้รถสวยหัวน็อตแก้มครับไม่มีแกะไม่มีถอดไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยนะฮะไม่มีไฟโปรเจคเตอร์แล้วสีสันด้านหน้าเต็มครับสภาพพร้อม ส่งมอบนะครับผมให้ทันทีครับนะฮะไม่ว่าคุณลูกค้านะฮะจะอยู่ใกล้อยู่ไกลครับเดี๋ยวทางโชว์รูม Breyton Sure นะฮะเดี๋ยวส่งไฟแนนซ์ไปจัดให้แล้วก็เดี๋ยวสไลด์ส่งให้ฟรีๆเลยครับผมรอรับรถอยู่ที่นะฮะหน้าบ้านของท่านได้เลยวันนี้พี่อึ้งลาไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับผม
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.